ไป คุยกันก็ยายพรหนาบ้าน เองไม่เคยทำได้แหละ เองไม่เข้าใจ
อืม
เองไม่รู้ เองก็กดตรงนี้เลยเอง พอโดนมาเองก็กดข้างล่าง ไอ้กดตรงนี้มันก็จะ อันไล่เห็นเห็นอะไรเรียงเรียงอยู่ข้างๆนี่ไม่ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมเออ อืมอย่าเอาแต่เพลงเขาอันไหนมีเพลงแกก็ลบทิ้งซะ
อืม
น้ำต้มจืดรสชาติมันมีแล้ว เป็นน้ำพริก ใครลองทำแบบยายพรเด้อง่าย ท่านได้ยกออกไปข้างนอกอ่านี่ปิดไว้ก่อน ปิดเอาไว้ เดี๋ยวค่อยพูดว่าแกแกจะดูใครเนี่ย แกเลื่อนลงมาอย่างแกก็กดเข้าไปในตัวคนน่ะนะ ไม่ใช่กด
อืม
คอมเมนต์ให้ยายพรดูดูยายพรทำกับข้าวฝนตก อยู่บ้านยายพรน่ะขอนแก่นบ้านพรชิม ทำกับข้าวเสร็จแล้ว เออโอ้มืดแท้ตรงนี้มืดแท้ รีบเดินก่อน น้ำต้มจืดรสชาติมันมีแล้ว เป็นน้ำพริก ใครลองทำแบบยายพรเด้อง่าย ซะได้จานบรึม งานแล้วก็ มีน้ำพริก เพราะว่าพูดว่าแกแกจะดูใครเนี่ย แกเลื่อนลงมาอย่างแกก็กดเข้าไปในตัวคนน่ะนะ ไม่ใช่กด
อืม
ไล่สด เอ็งเปียกสะบุกสะบูดมานี่ ไปเรียน อุตสาห์ ใครนะ เพราะว่ายายพรเลี้ยงไก่กินไข่เอง แต่ยายพรเนี่ยท่านได้ซื้อดาวเป็น ถ้ายายพรซื้อดาวเป็นยายพรจะแจกดาวเด้อ เองไปเรียนก็น้องก็นุ่งที่เขาทำคลิปเรียว น่าอร่อยไหมพี่น้องดูด้วยอ้าวพี่น้องเอ้ย ต้มฟักยายพร ผ่านสตรีม เขาเอิ้นอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรยายพรก็ไม่รู้ดอก ยังไม่ผ่านอะไรจักอย่าง ก็พอได้ขาย มันก็ขายถูกเนาะใครๆก็ซื้อ เพราะว่าต้มจืด ต้มจืดมันก็มีผงชูรสอยู่แล้ว ยังเหลือหมูอีกหน่อยหนึ่ง ตอนหมูไม่ต้องกินดอก กินแต่บักฟัก เท่านี้ก็อร่อย อร่อยจน มายายพรกับเปียกสบู่สบุกสบูดมา ยายพร ไปหาน้องนุ่ง ธนาคารมา ลวกดอกแค ก็ต้มจืด ใครมาดูก็เขา เออ
เฮ้ยเกิด เป็นยังไง
วันนี้เองก็เลยไปเรียนมานะไปเรียนทำคลิปเรียวแต่มันท่านได้เอาได้
อืม
เพราะว่าเองยังไม่ได้ผ่านอะไรจักอย่างมันต้องผ่าน
อืม
ผ่าน stream
อืม อืม
stream แอนแม่มดไล่สดนะมาบอกว่า เวลาเองจะเข้าไปดูใครอยู่หน้าเพจเนี่ย เองจะเข้าไปดูอย่างเองจะ เอามือ
จิ้มจิ้มต่อนาเขา จิ้มนาเขานะนะ
เออ มือจิ้มไปหน้าเพจเขาแล้วแล้วมันก็จะขึ้นเต็มหน้าจอเพจแล้วเขาก็จะเขียนว่า เอง ไข่เบอร์ใหญ่ได้เบอร์ศูนย์ไข่เองไข่ใบใหญ่ใหญ่
เลี้ยงเอง นี่เลี้ยงเองนี่
เลี้ยงเองเองแก่เองน้องก็นุ่งกันนะ
นี่
เปียกสะบุกสะบูดมาแล้วไอ้นี่สะบุกสะบูดอยู่นี่เปียกหมดตัว
เขาผ่านแล้ว เขาผ่านแล้วเนี่ย
เออ น้ำต้มจืดรสชาติมันมีแล้ว เป็นน้ำพริก ใครลองทำแบบยายพรเด้อง่าย เองไปเรียนมาเลยเองเปียกสะบุกสะบูด คิดเอาไว้ก่อนไป คุยกันก็ยายพรหนาบ้านเงินก็ เงินเงินก็เข้าแล้วแหละแต่ว่ามันยังเอาห้องอัน อันคุณพี่มาร์กไม่ได้ เพราะว่า สวัสดีจ้า ยายพร ฝน เองไม่ได้ไปไม่ใช่ไม่มีคนติดตาม อ่า ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์ ผสมประเส ไปไหนไม่ได้จ้ะฝนตก อัน แต่ว่าคนเลี้ยงไม่ได้กินดอก ขาย ต้มฟัก เพราะว่าต้มจืด ต้มจืดมันก็มีผงชูรสอยู่แล้ว ยังเหลือหมูอีกหน่อยนึง มันจะอยู่ข้างนี่
อืม
มันไม่ได้อยู่ข้างล่าง เองทำเองทำไม่ถูกมาตลอด น้ำพริกของยายพรเต็มถ้วยเลย เขาก็อุ่นแล้ว เขายายพรนี่ไม่ใช่ช่องอันข้อความน่ะนะ ไม่ใช่กดข้างล่าง
อืม อืม
เองกดเขาสามีก็ไปนาติดฝนคือจะมาไม่ได้หรอกวะ
อืม
อืม เองก็อยู่บ้านทำเขาก็จะข้างบนเขาก็จะมีไลท์ มีไอ้รูปอันรูปที่ให้เขาเขียนข้อความน่ะ เรียงกันไล่สด เอ็งเปียกสะบุกสะบูดมานี่ ไปเรียน อุตสาห์ ต้มจืดฟัก ผสมประเสหมู นี่อะ นี่ สมมติว่า
เอา ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออแค่นี้ก่อนเด้องั้นเด้อเอ็งก็จบแค่นี้แหละหวัดดีหวัดดีหวัดดีจ้า
เอ๊ะท
ตู้เย็นเอาไว้ เวลาเอ็งนึกอยากกินเอ็งก็เอามากินอย่างฝนตกอย่างงี้ ใครเข้ามาดูยายพร เอ็งไปเรียนก็น้องก็นุ่งที่เขาทำคลิปเรียว ได้เมื่อวานก็วันเนี่ย
ำเขาบอกให้กดนี่
เออเขาบอกให้ทำแบบนี้
กด
เอ็งไม่ได้ยินแกพูดหรอกเองแกได้ยินเองนี่
ได้ยิน
โอ้ยแกต้องตะโกนแหละ ก็พอได้ขาย มันก็ขายถูกออกนอกใครๆก็ซื้อ ว่า เอ็งเอ็งทำผิดมาตลอดเอ็งเลยไม่มีคนดู
อืม
อันไม่มีคนติดตามนะเอ็งกดเข้าไป ท่านได้ยกออกไปข้างนอกอ่านี่ปิดไว้ก่อน ปิดเอาไว้ เดี๋ยวค่อยราดด้วย แต่ยายพรไม่ค่อยชอบเท่าไรดอก ยายพรไม่อันกิน
ฮับ
อืม
อ้าวแค่นี้เด้อ
พูดดังๆแกพูดดังๆคือเองนี่
โอ้ยพูดดังจนได้ยินไปสามบ้าน
ตะโกน พร คนติดตามยายพรไม่หลายสี่ร้อย ที่ไม่หลายเพราะว่ายายพรไม่รู้ซักได้จานบรึม นั่นแล้วก็ มีน้ำพริก เพราะว่าตามมาหาหน้าเจ้าของมันอยู่ขวามือเนี่ยอยู่ขวามือเนี่ยอยู่ข้างขวามือยังแกหันหน้าจอโทรโทรศัพท์เข้าหน้าเจ้าของมันจะอยู่ข้าง
อืม
น่าอร่อยไหมพี่น้องดูด้วยอ้าวพี่น้องเอ้ย ต้มฟักยายพร อันรูปรูปไล่เนาะตรงนี้ และข้างล่างเขาเขียนว่าข้อความ เองเอาตรงนี้เลยเด้ ไม่พอค่า
อืม อืม
อืมแผงละร้อยยี่สิบใครเขาก็เอาวะไข่แผงหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบห้าบาทเด้พี่น้องไม่เชื่อ ใครไม่เชื่อ เชื่อยายพรเด้อลาหุงเข่าน่ะ เองล่างเข่าให้เรียบร้อย เองไม่เคยทำได้แหละ เองไม่เข้าใจ
อืม
เองไม่รู้ เองก็กดตรงนี้เลยเอง พอโดนไม้เองก็กดข้างล่าง ไอ้กดตรงนี้มันก็จะเป็นต้มจืด แล้วยายพรจะให้ดู แวงใหญ่ยายพรอยู่ อยู่อำเภอแวงใหญ่ อยู่บ้านคอนฉิม ไปเปิดบัญชีกลับมากลับมาแล้วก็เลยไปหาน้อง ให้เขาให้เขาไอ้ทำให้เขาก็เลยสอนเนี่ยคางคางโทรศัพท์เนี่ย
อืม
ที่มันขึ้นเนี่ย ที่มันขึ้นมีไลค์มีอันรูปอันแอกดาวถ้ายายพรซื้อเป็นเดี๋ยวนี้ยายพรยังซื้อไม่เป็นจ้า